สวยพี่น้อง
อู้พี่ออกแล้ว
นี่ก็สวยอู้มุมสูงเลยพ่อเตยให้พี่น้องเบิ่งป๊าดแพ็คคูพี่น้องนี่แพ็คคูอ้าวมื้อนี้มาหมานละ
อ๋อ
ป๊าดสุดยอดเลย
แม่นเบิดเลยแม่นพี่พี่กับแม่นเลยพี่
แมนเมดทั้งในก็แมนบ่พ่อเตยป๊าดพี่น้องเห็ดผึ่งแดงกำลังออกใหม่อู้ตุผุนขาตุกปุกอยู่ว่ามันขาตุ๊กตา
ได้ไหม พี่แม่นเบิดเลยครับผม
ทั้งผุนก็แมนพี่น้องมาเนี่ย
พี่บ้านเลย
ป๊าดดอกหน่อยเพิ่นมานี่พ่อเตยเอ้ย
ดอกหน่อยก็เอาแล้วครับผมบอกว่าแปลนนี่ครับ
อะ แมนอืมงามงามอาดมาพออีกแล้วกลุ่มหนึ่งพ่อเตยมาเอาผิดไปก่อนเลยผุนทั้งผุนกระเมียนพี่น้องโอ้ย
สีเหลืองเลยครับเต้
โอ้ยตัวนี้งามแฮง
เป็นขา
แต่ว่าเพิ่นออกสีเหลืองอู้ขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ ขาครับผมขาครับผม
เอ้ย
ปาดขาเป็นปานตุ๊กตา
ผึ่งแดงข้ามพี่น้องอ้าว
โอ้ดอกหน่อยก็มีเลย
หยุดทำบุญมือหนึ่งมามือนี้มาเนาะพ่อเตย
อ้าวพอเตยทำบุญหมู่บ้านสู้พอเตยเลยครับผมมามามาพี่
หาเฮ็ดตาโลสองมือเนาะพ่อเตย
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนกูหมองกูบอลเด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าแล้วครับเมื่อวานไปทำบุญมาครับผมเฮ็ดตะลูกับบ่ทั่วบ่ถึงบ่ได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเมื่อวาน
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็วันที่สิบสองกันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับผ้าพี่ผ้าน้องเขาป่าน้องเมกตำบลไหคามอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้องหลังจากงดเมื่อวานนี่ทำบุญพี่น้องบุญสังฆทานบ้านแม่เตยเนาะกะขอโทษขออภัยเด้อที่ของหวานเฮ็ดตาโลบ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องก็อยากกินอยากซิมหลายเนาะผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ว่าโอ้ยแซ่บหลายขอบคุณหลายๆเด้อแม่เตยได้กินของหวานเฮ็ดตาโลเพิ่นว่าแซ่บคักเพิ่นว่า <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะดีใจที่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เขามาใส่มื้อนี้ก็มาลุ้นนำแม่เตยพ่อเตยเบิ่งว่าสิมานหน่อยมานหลายส่ำใดเห็นหมู่เพิ่นได้เฮ็ดผึ่งแดงเฮ็ดผึ่งรวมๆเนาะพี่น้องกะมาลุ้นนำแม่เตยพ่อเตยยาวๆเด้อพี่น้องสองดอกแหลกแหกมานเนาะพ่อเตย
แม่น
เฮ็ดผึ่งเขียวเด้อพี่น้องนี่
กำลังมาหอครับผม
กำลัง กำลังมาหอดปลากะแจงจางปาง
สวยๆครับ
<laughs> เอามันมานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยมื้อนี้มาขอกินขออยากน้ำแม่ใหญ่พ่อใหญ่ในป่านี่ล่ะ
เอา มันหมานครับผม
อีกสองดอกพ่อเตย
สองครับผม
หักแมงจอเนาะเตย
นี่จอสวยอยู่หันยังสวยอยู่ครับผม
เออยังงามๆเลยอ้าวมันมานดอกสวยๆเลยพ่อเตยกอแดง
แกงหวานครับผมโอ้ฝนทำไปเลยเนาะ
อืมดอกงามแฮง
สวยๆเลยครับ
ตุปุเลยคาลายเลือดสองดอกพ่อเตยยังสวยอยู่เด้อ
สวยๆครับผม
มาเมื่อนี้มีเฮ็ดผึ่งเนาะ
อ้าวมันหมานครับ
หลังจากบ่ได้เข้าป่าเมื่อวานนี่ทำบุญ
แมน ทำบุญครับผม
<laughs> สังฆทาน
เนี่ย
อีกดอกสวยๆเลยบัดนี้
อีกแล้วครับผม สวยๆเลยครับ
ขาลายเลือดเด้อนี่อาดคือสวยเถอะอะเอิ่นพอเตยบ่ได้ยิน ขออนุญาตเก็บผึ่งขาลายเลือดพี่น้องอ้าวมามานเฮ็ดขาลายเลือดเลยเด้อบัดนี้เฮ็ดผึ่งขาลายเลือดพี่น้อง
สวยๆครับผมผีเลย
มีอีกมีอีก
สองสองสองสี่ สวยๆครับผม
มีมือมีกลุ่มอ้าวบานเนาะพอเตย
บานกะบานงามอยู่ครับ
บานงามบ่
งามอยู่ครับผม
โอ้สวยๆเลย
สวยๆครับผมมาพีเลย มามามา สวยครับ
เอานี่ถ้าแพ็คคู่คือกัน เอา
สามผุน
สามผุนตัวนี้
โอ
หากมีแนว้กินเพิ่น
มีแนวกิน เอาขาเพิ่นก็เป็นสิ
เอา <laughs> ดอกหนึ่งก็มีแต่ขา
อ๋อแม่น สวยๆครับผมเห็นมีแนวแบ่งกันกินไปแล้วครับเห็ดมันอึด
อ่ะ ก็ยัง ยังงามอยู่เนาะขาลายเลือดพี่น้อง
แม่น
อาดขาหนกยุ่งคืองามแต่พอเตย
ใช่ครับผม
อู้สวยๆเลย
สวยๆเลยครับ
เฮ็ดผึ่งขาหนกยุ่งออกนี่ก็ได้เก็บนี่อุ่นใจได้พี่น้อง
แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจหรอกครับผมฝน
แม่นอ้าวมันหมานเด้อ
ไปพี่มามามา
อันใดอีกเนาะ
พี่แม่นเบิด
แม่เตยเปิดคลิปบ่ทันแล้วพี่น้องเพิ่นก็เอิ่นบา
ฮ่าพี่
ด เฮ็ดขาหนกยุ่งพี่น้อง
พี่พี่เฮ้ยพี่พี่พี่เต้ย
เอ้ย
พี่แม่นเบิด
สวยๆเลยพี่น้องนี่สวยสวย
ยุบแน่บ่แน่เด้อพี่น้องพี่โอ้ยพี่เฮ้ย
ปาดพี่น้อง นี่ก็สวยพี่น้อง
พี่ออกแล้วพี่เท้า
นี่ก็สวยอู้มุมสูงเลยพอเตย
พี่พี่เฮ้ย
ให้พี่น้องเบิ่ง
ออกแล้วพี่เฮ้ยครับ
ปาดแพ็คคูพี่น้องนี่แพ็คคู อ้าวมื้อนี้มาหมานละ
เออ
ปาด สุดยอดเลย
แม่นเบิดเลยแม่นพี่พี่กับแม่นเลยพี่
แมนเมดทั้งในก็แมนบ่พอเตยนะ
แม่นดอกนึงพี่
โอ้ สวยแห้งให้ให้พี่น้อง ไล่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง <laughs> บ่ได้พอเฮ็ดเพิ่งโดนแล้วเนาะพอเตย
แม่นเออ
อ้าว โอ้มามาเฮ็ดขาหนุกยุงเด้อพี่น้อง
มีแนวกัดนำเด้อครับผมมาพี่มาพี่เอ้ย
แม่น กลุ่มเดียวอ้าวได้ดอกหนึ่งนับเบิ่ง
สุดยอดครับผม
พอเตยเฮา ตัวนี้สามเด้อ
เทิงยุบกับปานนั้นครับผม
แม่นยบ
ขันบ่ยุบผมผ่านนะลูกครับ
อ้าวสวยๆ
สุดยอดครับผม
โอ้ บ่เอาแม่นบ่ดอกยบ
เบิ่งก่อนมันยุบบ่ก็ย่างย่างได้อยู่ได้ล่ะ
ย่างอยู่
ฝึกฝนครับผมเฮ้ย
เออสวยๆอ้าว
สุดยอดครับผม
หัวจักดอก <laughs> สี่ห้าหกเลยเด้
หาดอกเดียวเดียวครับผม เจ้าเจ้ามาครับ
ปาด เอา
สุดยอดครับผม
กระตาเพิ่นก็มาบังกล่องอีกเลยอ่ะ
สวยเลย
ตัวนี้ก็สามเด้อนี่ โอ้งามแฮงงามแฮง
เออสุดยอดครับ
สวยเลย สวยอีกแล้วพี่น้อง งามงามอีกแล้ว
งาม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 พอเตะพอ
กลุ่มเดียว
แมน
เออ
ผม
สวยอีกแล้วพี่น้องสวยงามอีกแล้ว เฮ็ดสวยงามเฮ็ดนางแบบลูกข่อย
สวยๆครับผม
ปาดเบิ่งพี่น้องในกระตา
อ้าว สวยๆเลยครับผม
<laughs> ขาหนกยุง ปาดพี่น้องมาพอเฮ็ดผึ่งแดง
อ้าว
ข้ามน้ำโมละเด้อบาน
หานเลยครับผม
สามดอกแหลกแหกมัน
อ่าสวยๆครับผม
กลุ่มแหลกเนาะพ่อเตย
แม่มากเอ้า
โอ้ย สวยงามมากๆเลย
สวยครับผม โอ้ยสวยๆครับ
อืมงามๆ ตัวนี้กะปิเพิ่นพ่อเตย นี่พ่อเตยนี่ก็แม่นนี่
ใช่ละ
นี่นี่นี่พ่อเตยเอ้ยสวยๆเลยพี่น้อง
อืออืออือ สวยๆครับผม
โอ้
สวยๆครับผม
ลูกเพิ่นลูกเพิ่น
อยู่เพิ่นก็เอาไว้ก่อนแล้วครับ
<laughs> สวยเลย
สวยครับผม
ผึ่งแดงก็ออกมาแล้วอ่ะได้เก็บน้ำมูละ
สวยๆครับสวยๆ
กลุ่มแรก อ้าวผึ่งแดงค่ะโกนละพี่น้อง สวยเลย
พอแว่แล้วเด้อครับผม
อ้าวเริ่มแล้วล่ะเนาะ
อืม
จักสิออกนะบ่นะละพี่น้อง <laughs> ลุ่นน้ำกันไปยาวๆอีกกอแดงสวยๆเลยพี่น้อง
ดอกครับผมแต่ว่าคนครึ่งครับ
แม่น
ขาวอวบ
เนาะ กำลังสิโพตองเขาเตย
กำลังโผล่ท้องหมดแล้วไป
ผึ่งแดงข้าม
เถียงข้ามครับผม จักที่ออกหน่อยออกหลายพอเตยกับพ่อนมั่นใจครับผมมีแต่แนวจ่อขาเพิ่นครับ
ปาดคือดอกงามแต่พอเตยดอกนี่
สวยๆครับผม
สีมีโมมีกลุ่มบ่เนาะดอกงามๆ
อืม
ดอกสวยๆเลยพี่น้องโอ้กะปิเพิ่นกะหลาย เอ้าเอาดอกเพิ่นไง ดอกหน่อยเพิ่นกบไว้ก่อน อีกดอกพี่น้องอีกดอกเอ้าพอเตยเห็นกะเอิ้นแม่เตยละบาดนี้ ปาดพี่น้อง
ได้แล้ว
เห็ดผึ่งแดงกำลังออกใหม่อู้ตุผุนขาตุกปุกอยู่
มาพี่แม่นเบิดเลยทั้งคน
ว่ามันขาตุ๊กตาทั้งผุนกะแม่นพี่น้องมาเนี่ย
มาพี่บ้านเลย
ให้พ่อเตยเก็บก่อน
โอ้
กำลังออกบาดนี้
กำลังกำลังครับผม โอ้พอดีดอกแล้วข้ามครับผม โอ้
กำลังออกมานี่พ่อเตยนั่นดอกนึง
โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้
ยางระวังนี่เหยียบดอกหน่อยเพิ่น อู้ดอกหน่อยหลายแห้ง นั่นอีกดอกนึงทั้งในนั่นพ่อเตย
โอ้ทีนี้
โอ้ยเออ
อู้ยพี่
เปิดออกเปิดออกเลย
เห็นไหม อู้ดอกหน่อยเพิ่นบ้านกล้าขึ้นครับผม
ว้าพี่พ่อเตย
แม่นเบิดตัวอืม
อ้าย <laughs> สวยแห้ง
ดอกหน่อยเพิ่นครับผม
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กล่องตีแม่บานหกหกบาน โอ้โทษเอาขอโทษขอโทษก็ขออภัย
อืม
<laughs> โอ้ย
โอ้ครับครับผม
พ่อเตยเก็บเฮ็ดเพิ่นสิบ่เปิดตอง
มาพี่
มันอยู่ใต้ตองพุ่นน่ะ
อ่าใจเย็นครับผม
นะ
โอ้
ตื่นเต้นแฮงเด้อพี่น้อง
บ้านเห็นครับผมกำลังเริ่มเห็นปีนี้ครับผม
แม่น มาพอเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
อู้นั่นล้างหลังเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้
อืมสวยๆเลยบัดนี้ เอามานละพอเตยเฮา
อ่าไปเรื่อยๆครับโอ้นี่
เอามานเฮ็ดอีกงานกันโอ
พ่อเตยเหยียบหัก้
ยเหยียบหักกันนี่
พ่อเตยพ่อได้เปิดครับผมว้ายพี่
ขาตัวนี้บ่ได้เหยียบดอก
เอ้ย
แม่งจ่อขาเพิ่น
มาพี่พี่
อ้าวมานละ
มาลุ้นครับผมลุ้นลุ้นลุ้นโอ้
ดอกน้อยๆเนาะ
น้ำมาน้ำมาครับ สวยๆเลยครับผมื
อ ม
โอ้ดอกหน่อยเพิ่นเป็นลมแซว
สะออนดอกหน่อย
เอายามเถอะ พกไว้เอาครับผม
อ่า งามแฮงพี่น้องอู้ตื่นเต้นขนาดเลยมาหมานเห็ดผึ้งแดงคราม
นี่ อ่าเดี๋ยวพ่อเตยขอปกกันนะครับเด้อ
โอ้ ดึงกะ ไปตอง กะพ่อแต่ดอกหน่อยเพิ่น
บ่กล้าเปิดแห้งครับผม
บ่กล้าซูนแฮง
อย่าเพิ่นยุบ
ยุบอย่าไปเคลียร์พอเตยยุบเอาใบมันมากบ คันเคลียร์กะเชื้อดอก เพิ่นออก อุ้ยขาตุกตุกติกติก ว่ามันขาตุ๊กตา ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง
อืม
<laughs> โอ้ย
พี่นี่กำลังได้เก็บครับผมมาพี่มา
เมียนเมียนนี่ดอกหน่อยเพิ่นแม่นหมด
เอออย่าไปเฮ็ดมันครับผมเฮ็ดเอาไปเลย
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
บ่เอาก็บ่ได้ครับคำนี่ย่านหมู่เพิ่นมานำก้น
ไกลๆก่อน แม่น
พ่อเต้ยฮู้หมู่เพิ่นก็ฮู้ครับผม
แม่น
อ่าต้องเอาไปก่อนครับ
สวยๆเลย อาดเอาบ่ได้หลายแฮงเนาะ
มามามาพี่
สวยๆเลยคนน่ะ ผึ้งแดงครามพี่น้องอ้ามีหมานล่ะมีกระตาพอเตยเอ้าพอเตยก็บ่ให้ซองกระตาเลย <laughs> ดึงกระตานี่จากแม่เตยเลย อ่ะมันหมานพี่น้อง
โอ้ผู้เฒ่าสุดๆที่พุ่น
อ่ะอ่ะ
ตายทั้งหลัง
จักสิเอาอันใดก่อนพอเตยหุ่นแฮงอ่ะจักสิเอาดอกใดก่อน <laughs> กล่องจับดอกหนึ่งเก็บอีกดอกหนึ่ง มันหมานเฮ้ยขาเพิ่นแม่ สะออนคักเลยอาดสองดอกนี่มาคักแท้พอเตย
คักเลยครับผม
สุดยอดเลยเนาะ อาดดอกหน่อยเพิ่นมานี่พอเตยเอ้ย
ดอกหน่อยก็เอาแล้วครับผมบ่บ่ได้แปลนแห้งครับ
อะ แม่น อืมงามงาม โอ้เป็นแดงๆเลย
อย่าด่าพ่อเตยเด้อพ่อเตยเอาเบิดแล้วครับผม
มึงแม่เตยสิเอาอันต้นไม้ออก พี่น้องแนมบ่เห็น มันหน่อยเฮ็ดหน่อยก็เอาหน่อยละ
อืม มันแปลนแห้งครับผม
เนาะ
พ่อเตยหูหมู่ก็หูครับผมแม่น
นั่นแม่นบ่ เก็บเอาเบิ่งตัวนั้น ดอกน้อยๆ
อืมเถอะ
โอ้สุดยอดเลย กำลังเฮ็ดผึ้งแดงเนาะ
แม่น
งามๆดอกสวยๆเลยบาดนี้
อีดอกไหม
เออเป็นไร
ครับอู้ จะพี่หน่อยเพิ่นบ่
เปิดเบิ่ง เอ้า
เอาไปเรื่อยๆครับผม
คอยสวะวุ้นอีกดอกพี่ต้อง
ปาดจุ่มนึงครับผม
จุ่ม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 
สวยๆเลยครับ
เปิดเบิ่ง
สวยๆครับผม
ปาดงามๆเลยบาดนี้เอ้า
โอ้ยแม่กัดกับพะนั่น
อืม
เอาแบ่งกันกินครับผมขาก็เอาแล้วครับ
เอาเลยเนาะขาเพิ่นยังงามๆอืม
สวยๆอู้ดอกหน่อยเพิ่น สวยๆ
หลายดอก
อืม
นี่นี่นี่เปิดใบตองออกเบิ้งนี่พ่อเตยนี่
อืม
หูดบักหลายดอกนึงเปิดให้พี่น้องเข้าเบิ้งน้ำเน่เบิ้งเนี่ยว้าดเบิ้งเนี่ย
เออแต่ดอกสวยๆครับผม ว้าหล่มต้น โอ้ยครับ
นั่นเบิ้งเน่เบิ้งเน่
อืมสวยๆเลยครับผม
โอ้ยสวยๆเลย สวยแฮง อืมเป็นหมู่เป็นกลุ่มดีแฮง
ตุปุติปิเป็นกลุ่มดีอยู่ครับผม
อ้าว คือสิ คือคือแล้วเนาะพ่อเตยเนาะ
มีหวังอยู่หรอกครับเบิ้งโอ้นี่เด้
มีหวัง อะไรอีกโอ้
มีหวังขึ้นมาแน่ครับผม
แมนแมนพี่น้อง ผู้เคยหากะคือสิมาได้อยู่เนาะ
มีโอกาสครับ
แม่เตยว่า เพชรผึ่งแดงค่ะ
โอ้สีดอกนี้
เออ สวยๆ
เดินข้ามครับผม
หานกยูงอีกดอกสวยๆเลย
สวยๆครับผม
อ่ามันมันอาดมาพออีกแล้วกลุ่มหนึ่งพอเตยมาเอาผิดไปก่อนเลย ผุ่นทั้งผุ่นกระเมียนพี่น้องโอ้ย
สีเหลืองเลยครับตัวนี้
โอ้ยตัวนี้งามแฮง
เป็นขา
แต่ว่าเพิ่นออกสีเหลืองอุ้ยขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ ขาครับผมขาครับผม
เอ้ย
ปาดขาเป็น ปานตุ๊กตา
ผึ่งแดงข้ามพี่น้องอ้าว
โอ้ดอกหน่อยก็มีเลย
หยุดทำบุญมือหนึ่งมามือนี้มานเนาะพ่อเตย
อ้าวพอเตยทำบุญหมู่บ้าน สู้พอเตยเลยครับผมมามามาพี่
ปาดหาเห็ดตาโหลสองมือเนาะพ่อเตย
นี่
เล็งหาเห็ดตาโหลสองมือสังฆทาน
ขาครับผม
กลับมามือนี้มานคือเก่าพี่น้อง อ่ะ
อืม
<laughs> ให้พ่อเตยแม่เตยมันมานเด้อเต็มกระตาเด้อมือนี้เด้อ
แม่น
สวยๆเลย สวยๆเลยพ่อเตยเอ้ยเจ้าของกระเป๋าขอก่อนเบิ่งแน่ขาสะออนขา
เจ้าของเพิ่นกระเฝ้าแน่ครับผม เห็ดกลุ่มนี่เป็นสีเหลืองครับผม
แม่น
อ่า
แม่เตยสะออนขาเพิ่นขาใหญ่ดี
สวยๆ อืม บอกกับอะไรด้วยครับโอ้ย
นั่น เปิดออกดีๆเออ
พี่พี่เมียนเพิ่นต้น โอ้สีเหลืองครับผม
<laughs> เป็นน้ำหอมพ่อเตย
นี่
อ้าวจุ่มหนึ่งงามๆโอ้ยมันโยงหลายเด้พี่น้องเลย
ออกเหลืองๆครับผม
โปเบิดล่ะ
สวยๆเลยครับ
อืม สีเหลืองกลุ่มนี่ผึ่งแดงข้ามอาดขาเพิ่นคือเป็นแนวนี่บาด
อีกดอกสวยๆครับผมอ่า
<laughs> ตุปุอยู่เนาะ
เนี่ย
ตัวนี้สีแดงบานนี่เนาะพ่อเตย
สี อยู่ใกล้กันเด้อพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนคนละสีครับผม
<laughs> แม่น
แม่งกัดเพิ่นหลายแฮงครับ
คนละห่ม
อืม
งามเลยตุลุตุลิอยู่โอ้ลายเลือดดอกงามๆเลยพี่น้องนี่โอ้ยสวย ขาใหญ่คักอาดคือดอกสวยแต่ละพี่น้อง เห็นดอกเดียว อ่ะพอเตยไปเบิ่งอีกทางหนึ่งแม่เตยกับมัน ละโงกสองจูมพ่อเตย
เอาพ่อเตยก็ได้มาสองจุ่มเด้อ
พ่อเตยกับมานสองจูม
เอาแบ่งกันพ่อเตยกับแม่เตย
<laughs>
มันหมานครับผม
กำลัง ตุลุเลย
แต่ว่าจุ่มพ่อเตยใหญ่กว่าเด้อเบิ่งที่ละพุ่น
เฮ้ย
พี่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 จุ่มพ่อเตย
<laughs> เพิ่นมานดอกใหญ่กว่าพุ่นนะ
มันหมานครับผม
อ่ะสิเต็มกระตาแล้วพี่น้องมื้อนี้มีแต่ของงามๆเด้อ
คัดเลยครับมื้อนี้
เห็ดผึ่งแดงเนาะผึ่งขานกยูงสวยๆเลย สวยๆผึ่งขาวผึ่งไข่
สวยๆเลยครับผม สวยๆครับ
สามดอกแรกของมือเด้อนี่
แม่น
<laughs> งามๆเนาะ
อ่ารุ่นกับพ่อเตยแม่เตยมั้งครับผม
สิเต็มตาบ่มื้อนี้เนาะ
แม่น
รุ่นใส่ตาตัวนี้พี่น้อง สิมีหวังบ่ปอแดงสวยๆเลยพี่น้อง
ครับผม
ดอกตุปุเลย โอ้ยขา
สวยๆครับ
งามๆอาดผึ่งขาวผึ่งไข่จุ่ม
อืม
มางามแท้บาดนี่
แม่งบุกัดนี่คักเนาะครับ
เนาะ กะปิหน่อยเพิ่นปลูกไว้เด้
แม่น
ไว้ถ้าเก็บมือใหม่ สวยๆงามๆงามเลยพอเตยเฮา
อาดมาเด้อ
<laughs>
ปุ๊เลยบ้าน
อ้าเหยียบซะเนาะซะแม่นบ่นี่
อ่า
มันบ่แม่นบ่เอ้าเห็นขาวๆอ่ะ <laughs> สองดอกงามๆเลยอุ้ย
โมเมน ไม่เตยไม่เตยตัวพ่อเตยแล้ว อ่า สวยๆครับ สวยๆเลยครับผม
ผึ่งขาวผึ่งไข่ก็ออกมาละบาดนี่ปาด
อ่า มีรุ่นแล้วครับผม
สวยๆเนาะ
นี่
สวยๆเลยบาดนี่
สวยๆครับผมแต่
ผึ่งขาวผึ่งไข่
แต่ปีหน่อยเพิ่นเอาไว้ก่อนครับผม
แม่นปกไว้นะไอ้ตองปกไว้เลย
ปีหน่อยเพิ่น
ดอกงามๆกำลังตุอุเลยบัด
สวยๆครับผม
แกงแสบแท้เด้อพี่น้องหอม
นี่
เห็ดผึ่ง
เต็มตาแล้วครับผม
อ่า รุ่นรุ่นรุ่น ไก่เคี่ยงละไก่เคี่ยงแล้วอาดพ่อเตย
มาพอให้เพิ่งเขาใหญ่ครับผม
ผึ่งเขาใหญ่ยักษ์เด้อพี่น้อง
ปาด
ยังงามบ่ละพ่อเตย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนให้พ่อเตยตัวก่อนจากอายมู ปาดตีนนะครับผม
สิแกงได้บ่ละเฮา
เออ
เอายังสวยอยู่
ยังสวยอยู่ครับผม
ปาด มีดอกเดียวเนาะ
หมอหนึ่งพอดีครับ
เต็มกระตาเอ้าตาหนึ่งไปตาที่สองบัด
แม่น
มานเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่ ใส่ตาที่สองเฮา ผึ่งดำพี่น้องดอกสวยๆเลย สิมีหมูบ่น้อนี่ ดอกงามๆปาดพอเตย คือนั่งโจโคอยู่ผู้เดียวในตีนโพนล่ะพอเตย
คนก็นั่งเฝ้าพ่อคนแหละครับผม
โอ้
เอาเดียวเดียวก็สวยอยู่ครับผม
ละโงกขาว
สวยๆเลยครับผม
เอ้ยจักสิว่าจังใดหมุดแดงก็พ่อหมุดแดงไป <laughs>
หวงครับ
ดอกเดียวก็หวงเถเนาะ
โอ้ ยขวัญตามาเด้อขวัญเอ้ย
สุดยอดอีก <laughs> มานแล้วพี่น้องมานแล้ว
อ้าวเห็นนี่ละโงกขาวมาพ่อเห็ดเพิงแดงมาครับผม
อ้า
สวยๆเลยครับพุ่นพุ่นได้อีก
สวยๆเลย เอามีอีกมีอีกมึงกันโอ้ โอ้ยสองดอกงามๆเลย
สวยๆเลยครับหมูเพิ่นนี่ใส่เอ้ยบานนี่
เฮ้ย ดอกหน่อยเพิ่นก็มี
เอาสวยๆครับผม
เอ้ยบ่มีแนวกัดเลย
รุ่น รุ่นไปนำกันครับผม
อ้าว
เดี๋ยวจะได้เช้าแถวนี้ก่อนครับผม
แมนแมน ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบสอง กันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก เมื่อนี้ก็เขาป่าน้องเมกตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเขาป่าลางเนาะมื้อนี้ก็มานพี่น้องมานอีหลีเห็นพี่น้องเพิ่นลงคลิปเนาะ เพิ่นลงคลิปได้เฮ็ดเผิงแดงมื้อนี้แม่เตยพ่อเตยกะนำเฮ็ดเผิงแดงกะมานเด้อพี่น้อง กันใส่กระตานี่ก็เหลือพี่น้องเหลือก็เลยตาที่สองก็ได้หลายเติบเนาะพ่อเตย
แม่น
ตัวนี้มีแต่ลูกเพิ่น <laughs> มีแต่ลูกเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดผึ่งแดง ข้ามพี่น้องเฮ็ดดอกนี่ บ่ค่อยมีเนาะพ่อเตย
แม่นได้บ่ได้
แม่นก็เฮ็ด
ได้บ่พอสิบดอกหรอกครับผม
เฮ็ดผึ่งขานกโยงเนาะเฮ็ดผึ่งเลือด ผึ่งขาลายเลือดแล้วพี่น้องเฮ็ดกอก็บ่หลายดอก มีแต่เฮ็ดผึ่งล้วนๆเลยพี่น้องมื้อนี้ถือว่าแม่เตยพ่อเตยมานอีหลีอีหลอเลยมัน
หมานครับหลังจากทำบุญว่านมามื้อนี้มาหมานแล้วครับผม
แม่น แม่นมานแบบสุดๆเลยในมื้อนี้เนาะหลังจากบ่ได้เก็บเฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นหมู่มาอีกหึงมาโดนแล้วเนาะพ่อเตย
แม่น แม่น
มื้อนี้เขาป่าก็ มานแบบสุดยอดเลยพี่น้อง ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพ่อใหญ่ลุงป้าเอาอาเด้อทุกหม่องบอนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะเป็นกำลังแรงใจให้พ่อเตยแม่เตยมาอยู่ตลอดเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มานพี่น้องก็ขอสวัสดีค่ะ
หมานคือเก่ามื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ